วันนี้เป็นวันที่สามสิบ มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด หลวงพ่อเองได้ออกจากวัด ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด เดินทางไปงานของคุณแม่ชีแก้ว ที่เราประกาศ ทุกปีที่ผ่านมาบอกว่าอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนา มีการทำบุญลำลึกถึงพระคุณของคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่เป็นผู้มีพระคุณ สำหรับผู้ใดใคร ก็จะรู้ได้ด้วยตนเองแต่สำหรับหลวงพ่อหลวงพ่อคิดว่าคุณแม่ชีแก้วเป็นส่วนหนึ่ง ที่หลวงพ่อได้ปวารณาตัวว่า จะเป็นงานอะไรก็ตามที่เป็นของคุณพ่อโยมพ่อ โยมพ่อโยมแม่คุณแม่ชีแก้วหลวงปู่ล่า หลวงปู่จาม หลวงตามหาบัว อันนี้คือ ที่หลวงพ่อได้ปวารณาตัว ที่เข้าไป มีอะไร เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่มีอะไร เมื่อท่านล่วงลับดับขันไปแล้วมีอะไร หรือเมื่อท่านล่วงลับดับขันไปนานแล้วรำลึกถึงพระคุณของท่านนะ อันนี้หลวงพ่อก็ได้ ทำมาโดยสม่ำเสมอ อย่างเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมา เราก็รำลึกถึงผู้มีอุปการะคุณก็ยกโยมพ่อแม่เป็นหลัก จากนั้นก็วันที่สิบเก้า มกรา เราก็หลวงปู่ หลวงปู่ล่า แต่วันที่อาทิตย์สุดท้ายของเดือน มีนา อันนี้ก็คือของคุณแม่ชีแก้ว แต่สำหรับหลวงตามหาบัว เราก็วันที่สามสิบ มกราที่ผ่านมา แต่สำหรับหลวงปู่จาม หลวงปู่ล่ามรณภาพวันที่สิบแปด หลวงปู่ละหลวงปู่จามมรณภาพวันที่สิบเก้า แต่สมภาร ท่านไม่จัด เมื่อสมภารไม่จัดเราก็จะไปจัดต่างสมภารก็ไม่ได้ สมเมื่อสมภารไม่จัดก็แสดงว่าสมภารท่านมีอะไรท่านจึงไม่จัด อันนั้นก็เป็นเหตุผลของท่าน แต่ว่างานของคุณแม่ชีแก้ว เมื่อปีที่แล้วหลวงพ่อก็มอบให้นะ มอบให้ ดูแล ทั้งคณะสงฆ์อำเภอคำชะอี ตั้งแต่เจ้าคณะอำเภอคณะสงฆ์แถบนั้น ให้ดูแลนะ พอหลวงพ่องานหลวงปู่จาม วันที่ห้ามกราเสร็จแล้วหลวงพ่อโอ้เหนื่อยไม่ไปอีกละเพราะไปอยู่ที่วัดบ้านห้วยทรายนาน เรื่องงานของคุณแม่ชีแก้วก็มอบให้พวกน้องๆก็แล้วกัน เพราะจตุปัจจัยหลวงพ่อก็มอบให้ ให้ ไว้กับคณะกรรมการมีสมภารวัดป่าบ้านห้วยทรายนะเป็นหลัก ให้ชูเจ้าจัดนะ ถึงยังไงคุณแม่ก็เป็นคนบ้านห้วยทรายเป็นหลงโพร่มไทรของลูกของหลาน ให้ช่วยกันดูนะ หลวงพ่อก็มอบจตุปัจจัยให้ เสร็จแล้วหลวงพ่อก็ไม่ได้ไป ฟังฟังดูก็มาหลอมมาแหลมสมภารก็ไม่อยู่อีกวันงาน แล้วก็จัดงานเสร็จแล้วหลวงพ่อก็ฟังฟังปีนี้คือว่าทำท่าจะไม่จัดอีก หลวงพ่อก็ไม่ได้ ถ้าไม่จัดงานหลวงปู่จามไม่เป็นไร ถ้างานหลวงปู่ล่างานคุณแม่ชีแก้วต้องจัด มันเป็นงานของหลวงพ่อเอง หลวงพ่อเองเป็นผู้ไปสร้างพระเจดีย์ของคุณแม่ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงได้ จัดงานขึ้นมา แต่สมภารก็ไม่อยู่นะเมื่อวานวันก่อน แสดงว่าไม่ให้ความสำคัญไปที่ไหนก็ไม่รู้ หลวงพ่อนั้นดูดูแล้วยังไงยังไงพวกลูกน้องลูกหลาน ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ตามไม่จริง งานหลวงปู่หลวงตา เป็นลมโพลมไทรท่านจากไปแล้วเราก็รำลึกถึง พระคุณของท่าน มันก็น่าจะจบจบเกมเกมไป อันนี้หลวงพ่อก็จัดงานรู้สึกว่าพี่น้องประชาชนล้นหลามเมื่อวานมาก มากทีเดียว จตุปัจจัยของพวกเรา แต่ว่าทางโน้นปัจจัย หลวงพ่อก็ทราบข่าวว่าปัจจัย ล่อยหลอไม่เป็นไร หลวงพ่อก็เลย เอาปัจจัยไปทางนี้ไปถวายพระสงฆ์ด้วย แล้วก็จัดงานด้วยศรัทธาญาติโยมในกลุ่มของเราเนี่ยนะ ถวายหลวงพ่อมาคนละมากคนละน้อยหลวงพ่อก็เก็บเก็บเก็บไป มันเหลือยังไงหลวงพ่อเอาปัจจัยวัดเนี่ยเพราะถือว่าคุณแม่เนี่ยคือส่วนหนึ่ง ที่ท่านได้มาช่วยวัดของเราท่านบอกว่า แม่นี่นะไม่เคยสร้างวัดไหนไม่เคยให้วัดไหนยิ่งกว่าวัดของลูกนะ คือเอามาให้วัดเรา มาสร้างแต่หลวงพ่อจำไม่ได้เท่าเท่าให้ท่านให้เป็น ไม่ใช่ให้เป็นก้อนมาทีเดียว ท่านให้มาทีละแสนสองแสน หลวงพ่อก็จำไม่ได้ เพราะหลวงพ่อเองบวชมาไม่ได้ภาวนาเงิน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 หลวงพ่อไม่ได้ว่าอย่างนั้นหลวงพ่อไม่แต่ว่า พุทโธพุทโธอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดแก่เจ็บตายข้าพเจ้าจะอยู่ในโลกนี้ไม่นาน มีแต่บริกรรมอย่างนั้นเพราะนั้นหลวงพ่อจึง ระลึกได้แต่ว่าแม่ ได้มอบให้ปัจจัยให้ลูกมากที่สุดนะนะ อันนี้ก็คือพระคุณของท่าน ในเมื่อท่านล่มล่วงลับดับขันไปเราก็ไม่ได้ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านเพราะท่านจุตินิพพานไปแล้ว มีแต่ว่าลำลึกถึงพระคุณของท่าน เหมือนกับเราระลึกถึง พระคุณของพระพุทธเจ้าอย่างนั้นอย่างวันวิสาขบูชา เราเวียนเทียนวันทำพระทักษิณวังทั่วโลกแสดงความ กตัญญูกตเวทิตาเชิดชูบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้า ใครก็ตามเถอะข้าพเจ้าทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พระพุทธเจ้าอันนั้นน่ะ ไม่ดูตัวเอง ไม่มองกระจกดูตัวเองตัวเองเป็นใคร อยู่ในระดับไหนจึงจะทำบุญให้อุทิศส่วนกุศลให้พระพุทธเจ้า เราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราคิดว่าพระพุทธพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีพระคุณ เราก็น้อมรำลึกถึง รำลึกถึงพระคุณพระคุณของท่าน พระทูลพระคุณของ พระพุทธเจ้า เป็นผู้มีพระคุณสำหรับเรา เราในฐานะลูกฐานะฐานะหลาน อยู่ในท้องถิ่นเราก็ทำบุญแล้วก็รำลึกถึงประกาศให้พี่น้องศรัทธาญาติโยมเข้ามาพระหลวงตามหาบัวท่านรับรองรับประกัน เราเป็นยังไงแม่ชีแก้วเป็นอย่างนั้นแม่ชีแก้วเป็นยังไงเราเป็นอย่างนั้นเอาคำพูดหลวงตามายืนยันไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่หน เพราะนั้นพวกเราจึง น้อมรำลึกถึง ทั้งองค์หลวงตาด้วยทั้งคุณแม่ชีแก้วทั้งหลวงปู่ล่าด้วย ทั้งหลวงปู่จามด้วยถึงหลวงปู่จามจะไม่ได้จัดงานอะไรก็เถอะแต่หลวงพ่อเองรำลึกถึง เพราะเป็นหลวงอาเคยอยู่กับท่าน ท่านตรงไปตรงมาท่านไม่ได้โลภโหโมกนะท่านไม่ได้แสวงหาลาภยศยศสรรเสริญอะไรทั้งหมด ท่านอยู่อย่างพระท่านยังสอนหลานของท่านอีกต่างหาก สอนหลวงพ่ออินอย่าลืมตัวนะ เออ ตุนะท่านเรียกหลวงพ่อว่าตุนะอย่าลืมตัวนะ เราเกิดมาเป็นลูกใครเป็นลูกชาวนา เมื่อเป็นลูกชาวนาเราต้องอยู่แบบชาวนามีอะไรมาใช้ใช้ตามที่มันมีมันเกิด อย่าไปโลภโหโมกนะอย่าไปหาแสวงหา อย่าไปหาเงินหาเงินออกเอาเงินจากคนอื่นมาทำบุญ เอาเงินคนอื่นมาใช้ เรามีเท่าไหร่เราก็ใช้ตามที่มันมีมันเกิด ในเมื่อเราเกิดมาเป็นลูกเศรษฐี เรายังค่อยใช้เงิน ทำบุญทำทานอย่างสุดๆเพราะมันเรารวย ในเมื่อเราเป็นกษัตริย์ เราก็นั่นอ่ะเป็นพระเจ้าแผ่นดินเกิดมาพบใดชาติใดเราเราไม่ใช่ว่าเราจะเกิดจะเป็น เพียงแค่นี้ เราจะต้องเกิดเป็น ไม่รู้เราทำบุญ เมื่อเรามีบุญเราก็ต้องไปเกิด ในสถานที่ดี เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเป็น ผู้มีเงิน ในชาตินั้นเราจึงค่อยทำ ทำเอาอย่างเต็มที่เพราะอะไรเรามีเงิน แต่เมื่อตัวเองทุกข์ยาก ไปหาเงินคนอื่น มาสร้างมาทำมาทำบุญ แต่เมื่อตัวเองร่ำรวยขึ้นมาหลงไปทางสุรานารีภาชีกีฬาบัตร หมักหมมไปในอบายมุข อันนั้นแหละวิญญาณโง่ หลวงปู่จามท่านว่า ฮะ ต้องดูนะ เนี่ยนะ หลวงพ่อยังฟังคำหลวงปู่จามแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวนะพอหลวงปู่จามเป็นหลวงอาใช่ไหมท่านก็พูดหลวงพ่อก็ฟังใช่ตรงเห็นด้วยวะเห็นด้วยกับหลวงอาวะ เพราะนั้นหลวงพ่อเองเห็นไหมพวกคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน หลวงพ่ออย่างอยู่แบบสมถะ แต่นี่ตอยถอยหลังเนี่ยหลวงพ่อยังระลึกได้ว่า งานกฐินผ้าป่าของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อไม่เคยแจกซองผ้าป่าแจกซองกฐินเพราะเหตุไรแต่วัดอื่นแจกหลวงพ่อก็ไม่ว่านะ แต่หลวงพ่อวัดเราไม่จำเป็นไม่มีอะไร แต่ว่าต่อไปภายภาคหน้านั้นหลวงพ่อก็ไม่รับรองเหมือนกันเหมือนหลวงตามหาบัว หลวงตามหาบัวแต่ก่อนท่านก็ไม่เคยแจกซองกฐินผ้าป่า แต่พอมาโครงการช่วยชาติเนี่ยเออเอาอุตลุดเลยข่าวนี้หลวงตา ออกอย่างเต็มที่เลยท่านก็ไม่ได้เอามาเพื่อ กอบโกยมาเพื่อตัวของท่านท่านเอามาเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะ อันนี้หลวงพ่อก็เห็นด้วยหลวงพ่อก็ทุ่มให้ท่านอีกเหมือนกัน ท่านยังประกาศได้ว่าอ้าว ผ้ามือผ้า เอ่อผ้าป่าแปดหมื่นสี่พันกองเนี่ยกองละแปดพัน ถ้าไม่ได้ครบเงินอย่างที่ต้องการเนี่ยเราตายดีกว่าพุ่นประกาศถึงขนาดนั้นนะ พอจากนั้นในช่วงนั้นเขาก็กลัวหลวงตาจะละสังขารจะตายใช่ไหม ต่างคนต่างทุ่มใส่โอ้เหลือเฟือเลยเหลือเงินจำนวนที่หลวงตาได้ประกาศไว้ ในช่วงนั้นก็มีเหมือนกันนะแต่หลวงตารู้แล้วเห็นแล้วท่านว่าจะเป็นยังไงก่อนที่ท่านจะประกาศออกไปอย่างนั้นแต่พวกเราหูหนวกตาบอดมันก็เลยกลัว แต่ท่านหูแจ้งตาสว่างท่านมองแล้วเห็นแล้วมันเป็นยังไง ท่านจึงได้ประกาศออกไปท่านรู้แล้วแนวมันจะเป็นไปได้นะท่านจึงประกาศนะ นี่แหละอันนี้ก็คืองานของคุณแม่ที่ผ่านที่ผ่านไปแล้วเมื่อวานเนี่ย หลวงพ่อไปวันที่ยี่สิบเจ็ดไปก็เห็นพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม เตรียมงาน กลางตรงกลางเต็นท์อะไรหลวงพ่อเห็นก็เออดี ภาคภูมิใจพอตกวันที่ยี่สิบแปดเย็น ก็มีพี่น้องประชาชนมาร่วมงานเยอะ หลวงพ่อก็เป็นผู้ปารภหรือว่ากล่าวสัมโมทนียกถาแต่ก็ไม่มาก เพราะว่ามันจะดึกเกินไปแล้วก็ตอนเช้าพระพี่น้องประชาชนก็มาใส่บาตรอีกก็ล้นหลามอีก หลวงพ่อก็พูดหน่อยนึงก็ไม่มาก พอเห็นว่าพี่น้องประชาชนเข้ามา ทำบุญทำทาน มันอากาศมันจะร้อนเพราะว่าเราอยู่ในกลางแจ้งนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หลวงพ่อก็เดินทางกลับวัดเมื่อวานเนี่ย มาถึงวัดก็ยังไม่ค่ำ นะ นี่แหละการไปของหลวงพ่อ คือจะแจ้งข่าวให้ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมได้ทราบแต่ถึงยังไงก็ตาม ความกตัญญูกตเวทิตาจุดนี้แหละให้มีอยู่ในจิตในใจของพวกเราท่านทั้งหลาย เราไปเกิดณสถานที่ใดอยู่ณสถานที่ใดอย่าลืมพระคุณ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพราะนั้นพระพุทธเจ้า พวกเราไหว้พระแต่ละครั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันนี้ก็คือเรากราบน้อมรำลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เพราะนั้นเราถึงเราจะเกิดณชุมชนกลุ่มใด พ่อแม่ของเราเป็นผู้มีพระคุณเราควรจะระลึกถึงพระคุณของพ่อของแม่ของเรา เมื่อพ่อแม่ของเราล่วงลับดับขันไป เราไปทำบุญที่ใด เราประกอบคุณงามความดีที่ไหน เราก็เออบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญในคราวนี้รักษาศีลในคราวนี้ไหว้พระสวดมนต์ในคราวนี้รักษาศีล บวชชีพราหมณ์ในคราวนี้บวชเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าในคราวนี้ ได้บำเพ็ญภาวนาในคราวนี้ครั้งนี้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง ที่ข้าพเจ้าระลึกได้หรือไม่ระลึกได้ก็ดีขอให้พ่อแม่มีส่วน บุญส่วนกุศลจากข้าพเจ้าทุกครั้ง หรือว่าผู้มีอุปการะคุณ กับข้าพเจ้าให้มีส่วนบุญส่วนกุศลจากข้าพเจ้าทุกครั้งที่ข้าพเจ้าได้ประกอบคุณงามความดีนะ ต้องประวารณาตนอย่างนั้นอันนี้เป็นผู้ไม่ลืมไม่ลืมพระคุณนะ คนที่ไม่ลืมพระคุณของคนไปอยู่ณสถานที่ใดมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ถ้าไปในสถานที่ใดเนรคุณคนอิจฉาคนพยาบาทจอง ล้างจองผานคนมีแต่ความจิบหาย กับคนคนนั้น ถึงจะไม่กล่าวไม่แช่งก็เถอะมันความจิบหายมันอยู่ซึ่งหน้าซึ่งตาทีเดียวเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อก็เหมือนกันนะ อืมเห็นไหมหลวงพ่อพาดำเนินมาเป็นยังไง หลวงพ่อเนี่ยรำลึกถึงพระคุณนะแล้วก็ไม่เคยพูดที่จะ อิจฉาพยาบาทอาฆาตเพราะหลวงพ่อคิดว่าอีกไม่นาน ชีวิตของหลวงพ่อเนี่ยเจ็ดสิบปีแล้วอีกไม่นานอีกกี่ปีนะหลวงพ่อก็จะจากไปแล้ว อันไหนคือคุณงามความดี แต่ว่าสิ่งไหนที่มันไม่ดีไม่ถูกไม่ต้องหลวงพ่อจะพูดในสิ่งนั้นมันไม่ถูกใช่ไหม ถ้ามันถูกเอามาชี้แจงให้ฟังที่ว่าถูกไหมที่ทำอย่างนั้นหลวงพ่อว่ามันไม่ถูก สิ่งไหนที่มันไม่ถูกหลวงพ่อจะบอกว่ามันไม่ถูก มันไม่ถูกต้องไม่ถูกกับโลกสมมติ ไม่ถูกกับหลักธรรมวินัยไม่ถูกกับไม่ถูกกับธรรม คำว่าธรรมคำนี้คือเหตุผล ไม่ถูกกับหลักเหตุผลน่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น หลวงพ่อต้องพูดตามหลักเหตุผลนะ ไม่ไม่ได้ใช่ว่า จะดูถูกเหยียดหยามผู้ใดใครผู้หนึ่งไม่มีนะ ต้องพูดตามหลักเหตุผลฟังดูสิ นี่ที่หลวงพ่อพูดมีเหตุผลไหม มีเหตุมีผลไหม ถ้าไม่มีเหตุมีผลหลวงพ่อกลับพูดกลับคำกลับคำพูดใหม่ก็ได้ ถ้าอ้างผู้อื่นมีเหตุผลเหนือกว่านะ ถ้านี้ถ้าเหนือกว่าหลวงพ่อเออถอนคำพูดหลวงพ่อก็จะว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าหลวงพ่อมีเหตุมีผลเออเอาผมเอามาหักล้างหน่อยสิ หลวงพ่อเนี่ยยอมรับ ในหลักเหตุและหลักผลของทุกคน ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อไม่ใช่ว่าใช้อำนาจวาสนาโลภโหโมกนะ เห็นว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ จะทำอะไรทำได้ ผู้ใหญ่ผู้น้อยทำได้ทั้งหมดนะ ทำความดีทำความชั่วนะ ไม่ได้เลือกนะเพราะนั้น เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นผู้น้อยเราก็ทำความดีเป็นผู้ใหญ่ก็ทำความดี เมื่อเราเป็นพ่อเป็นแม่ เราจะทำอย่างลูกก็ไม่ได้ ในเมื่อเราเป็นลูกเราจะทำตัวเหมือนพ่อเหมือนแม่ก็ไม่ได้ เมื่อเราเป็นลูกน้องเราจะทำตัวเป็นเจ้านายก็ไม่ได้เมื่อเราเป็นเจ้านายเราจะทำตัวเป็นลูกน้องก็ไม่ได้ เพราะนั้นขอให้พวกเราวางตัวให้ถูกกาละเทศะบุคคลการสถานที่บุคคลถ้าทำได้อย่างนั้น เลิศประเสริฐนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ ต่อนนี้ไปรับพร อนุโมทนา ให้พรรับพรนะตอนนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภาวันตุเต